สำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโอโคเบอรี่สารสกัดจากบิวเบอรี่และดอกดาวเรืองจัดจำหน่ายโดยอ้วยอันโอสถ พืชสวนดีชัวร์ต้องปุ๋ยตรากระต่าย ชัวร์เดะเดะ ขอบคุณที่ให้แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจมามากกว่า หกสิบ ปี ปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ ซัมซุงวินฟรีพรีเมียมพลัสเย็นสบายได้สุขภาพ
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงสองนะคะ อยู่กับคุณพุทธอภิวรรณดิฉันธนันนภัทรค่ะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่กำลังจะให้ดูภาพต่อไปนี้เกิดขึ้นที่ประชาชื่นนะครับย่านพงเพชรในกทมคนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าคุณเกียรติศักดิ์ใจดีตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งเนี่ยบอกว่ามันมีวัยรุ่นก็คือคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามคุณผู้ชมค่ะ และถัดมา
นี่ค่ะ เหมือนโพสต์ทุกวันเลย
โอ้วันที่ยี่สิบเจ็ดเหมือนไปว่าครอบครัวเขาหรือไม่เก็บเอาไว้สอนลูกดีกว่าอนาคตข้างหน้าลูกจะได้เป็นคนที่เอาตัวรอดได้ในสังคมนี่ฮะอ้าวประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะก็สุดท้ายไปแจ้งความไปพิสูจน์เอา
ค่ะ
ตามกระบวนการทางกฎหมายเด็กวัยรุ่นก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์พักแป๊บเดียวแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะรีบกลับมาวันนี้มันมีเหตุการณ์เนี่ยนะที่เขาอ้างว่าวิ่งหนีตำรวจแล้วปรากฏว่าหายไปเลยสุดท้ายมาเจออีกทีคุณผู้ชมฮะพบว่ากลายเป็นศพเนี่ยนะฮะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้กลับมาแล้วก็วันนี้อีกแก๊งหนึ่งนะฮะดากอนเบส
ค่ะ คนแบรส
เออเออแบทอะไรนะ
ดากอนแบรส
เออเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไม่ค่อยทันวัยรุ่นครับฮะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นรวมทั้งภาพที่ผู้เสียหายส่งให้อมรินทร์ทีวีดู แก๊งใหม่ฮะเดี๋ยวมาฮะ
น้ำมันเคลือบเงาเบเยอร์ชิลกริปเทค ทู in วัน save ขั้นตอนทาครั้งเดียวได้ทั้งเคลือบเงาทั้งรองพื้นกันสนิม save เวลาแห้งไวทาทับได้ในครึ่งชั่วโมง จบงานไวทาเคลือบได้ทุกพื้นผิวเบเยอร์ชิลกริปเทค ทู in วัน
ถึงแม้ว่าเราจะล้ม แต่วันนี้เราจะลุกไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้กัน สู้ไม่ทิ้งกัน เพื่อก้าวสู่วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าไปด้วยกัน คูโบต้าเคียงข้างสร้างอนาคต
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
เพื่ออนาคตที่ดี คุณเลือก เลือกที่ชอบ เลือกสร้างโอกาส เพื่ออนาคตเลือกมหาวิทยาลัย รามคำแหง รับสมัครนักศึกษาใหม่ผ่านระบบออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
สไปร์ ร้อนต้องสา สาด้วยนี่ และนี่
สาดความสดชื่นใส่คนนี้สไปร์ซาซาสู้ร้อน
สำหรับลูกสุนัขพัฒนาการทางสมองและภูมิคุ้มกันเป็นเรื่องสำคัญ ให้เพดดิกรีลูกสุนัข Nutri Defense ที่มี ดี เอช เอ แคลเซียมและไฟเบอร์ เริ่มต้นก้าวแรกด้วยเพดดิกรีลูกสุนัข
เติมพลัง เติมโปรตีน ประโยชน์เต็มๆ ไม่ว่าจะทำอะไร ต้อง ลุย ถึงจะยาก ถึงจะหนัก ลุยทุกความท้าทาย ไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ถ้าโลกนี้มีต้นไม้เพิ่มออกซิเจน เภสัช Body Whitening Lotion ก็เพิ่มให้ผิวคุณดูกระจ่างใส New Normal วิถีชีวิตใหม่เภสัช Body Whitening Lotion
โอท็อปคลับช็อปคลายล็อกมาชิม มาชม ชิมช็อปให้หายคิดถึง สามสิบ กันยายนถึง เก้า ตุลาคมนี้ ศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมมอบความสุขให้นักช็อปกับสินค้าโอท็อปคุณภาพทั่วไทยโซน banking ชั้นหนึ่งเมกะบางนา เมืองสุขสยามชั้น จี ไอคอนสยาม และลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง เจ เจ Mall หรือช้อปปิ้งออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปคลับ ช้อปปิ้ง ดอท คอม
มีกาแฟที่ทั้งเข้ม
และหวานมันไหมครับ
มีแค่กาแฟเข้มหรือน้ำตาลนมหวานมันค่ะ
อืม ยากไปป่ะ ลองนี่โกปิโก้ลัคกี้เดย์ทั้งเข้มและหวานมันในขวดเดียว โอ้ ผลิตจากเมล็ดกาแฟที่ปลูกในดินภูเขาไฟ และนมหอมมันจากนิวซีแลนด์ ว้าว เข้มหวานมันโกปิโก้ลัคกี้เดย์อร่อยเข้มหวานมัน
เวลานัดฉันตรงเวลาบอกจะมาก็ตามเวลาตั้งไว้และแก้ปัญหาให้คุณ
เอ ไอ เอส Fiber ยกระดับมาตรฐานบริการใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตั้งเร็ว ช่างมาตรงเวลา แก้ปัญหาเร็วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใครคือตัวการลับ สิ่งสกปรกในถังซักผ้านี่ก็ตัวทำผ้าเหม็นเลย จัดการด้วยดาวนี่เจลบอลซักผ้า ด้วยเทคโนโลยี Odor Block ช่วยกำจัดกลิ่นอับติดเสื้อผ้า
ผ้าไม่เหม็นแล้ว สะอาดหอมดาวนี่ซักผ้า
ถ้าต้องหยุดเพราะความหิว ต้องนี่มอลคิสแครกเกอร์กรอบสอดไส้ช็อกโกแลตสองชั้น มีส่วนผสมของมอลต์พร้อมประโยชน์จากวิตามิน บี สอง
พร้อม
มอลคิสช็อกโกแลตอร่อยสะใจ มันจัดเต็ม
เนี่ยอีกชิ้นอร่อยฟินได้ต่อ
It's too little win It's too little win สองชิ้นโตฟินช็อกโกแถมยังใส่จัมโบ้
ทิวลี่ทวินสองชิ้น อร่อยฟินทุกจังหวะ
อยากผมสวยต้องไปให้สุด แต่การจัดแต่งทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสีย แพนทีนสูตรใหม่ ผสานสูตรโปรวิตามินและ Rice Oil Essence ของญี่ปุ่น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้เส้นผมดูแข็งแรง ผมพร้อมก็พร้อมไปต่อ
ออกไปกินอะไรเย็นๆกับเพื่อนก็ก็เจอเรื่องเสียวฟันมาตลอด พอมาเจอกับ Sensodyne Deep Clean การเสียวฟันก็ลดลง ลมหายใจหอมสดชื่น สะอาดล้ำลึก บอกเลยว่า happy มาก
เปิดตัวนักฆ่าจากไดกิน หนึ่งในผู้นำด้านอากาศสะอาด ช่วยจัดการไวรัสเร็ว ถึงแก่น แม่นยำ ทดสอบโดยมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย เครื่องฟอกอากาศของวันนี้ สตรีมเมอร์จากไดกินเท่านั้น
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาลอง ใหม่เทสโต้กลิ่นปลาร้าทอดทรงเครื่อง
เทสโต้เทสโต้กลิ่นปลาร้าทอดทรงเครื่องมันนัวมันนัว
อืม เทสโต้แห่ความนัวทั่วประเทศ
การเติบโตอย่างสร้างสรรค์ส่งต่อความสดชื่นเพื่อผู้คนมานานกว่า สิบห้า ปี ได้กินดีอยู่ดี ได้ใส่ใจตัวเอง แบ่งปันไม่มีหมด ให้ทุกขวดแทนรอยยิ้มและคำขอบคุณ
ไปเที่ยวสนุกแต่ผิวคล้ำเสียสะสมแบบนี้ทำยังไงดี ลองนี่ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามิน พร้อมสารสกัดจากพีชและพรีไบโอติก ช่วยฟื้นบำรุง boost ผิวดูกระจ่างใส สม่ำเสมอผิวดูสุขภาพดี ใหม่วาสลีน
พีคแล้ว พีคอีก อินจัดทุกหน้าจอ เค เอฟ ซี ชุดสุกเต็มจอ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
คุณเอกว่าไงคะ
พี่อ้อยครับถามหน่อยดิ
ค่ะ
ตอนนี้อาริอันมีประกันสุขภาพอะไรแนะนำไหมพี่พอดีน้องที่รู้จักอะเขาหาอยู่ เฮ้ยแต่มันมีงบไม่เยอะนะพี่
อืมสถานการณ์แบบเนี้ยเนาะพี่ว่าพี่แนะนำตัวนี้ดีกว่าเอกสบายกระเป๋าเบี้ยเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นแล้วมันเหมาจ่ายค่ารักษาให้หมดรวมโควิดด้วยนะแถมเขาเอารายได้ส่วนหนึ่งไปบริจาคอาหารให้ตามชุมชนด้วย
โอ้ดีเลยเนาะเดี๋ยวบอกให้น้องเขาโทรหาพี่แล้วกันนะ
สนับสนุนโดย ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่ แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน สัมผัสรสชาติของน้ำผลไม้เข้มข้น น้ำผลไม้เข้มข้นติ่งฟง สบู่บาบาร่า ฟอกผิวใส ไบรท์ทั่วเมือง หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
มาครับผู้ชมครับวันนี้มีชาวบ้านไปเจอศพเนี่ยนะครับอยู่ในบ้านร้าง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาได้กลิ่นมาหลายวันแล้ว แล้ววันนี้เขาเลยเดินตามหากัน สุดท้ายไปเจอศพผู้เสียชีวิตครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ไปดูที่เกิดเหตุหน่อยเนี่ยนะฮะอย่างรวดเร็วเลยที่อยุธยา โดยทันทีที่ไปเจอศพเนี่ยตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะเพราะว่า